วันนี้เรา มา ให้ความสำคัญ กับคำว่าสตรีนะให้เห็นความสำคัญที่แท้จริงมันเป็นอย่างไร ซึ่ง ทำไม ทั่วโลกถึงให้ความสำคัญกับสตรี เป็นวันสตรีโลก ตรงนี้ เรามาลำดับความกับ ลำดับความทั้งหลายทั้งปวงกันว่า โลกของเราเนี่ย มันเกิดมาอย่างไร ดูให้มันชัดๆนะ ความเป็นธรรมชาติ ไม่ว่าสัตว์หรือมนุษย์ ย่อมมี ผู้หญิงผู้ชายย่อมมีตัวผู้ตัวเมียเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นผู้หญิงผู้ชายย่อมคู่กันเสมอ นี่คือหลัก สิ่งที่มีชีวิตจะเกิดขึ้นได้นะที่มี โดยเฉพาะมนุษย์ เพราะฉะนั้น ความเป็นหญิงเป็นชาย มันมีความสำคัญ เพียงแต่มันต่างกัน เพียงแต่ว่าหน้าที่ที่มันต่างกันเท่านั้นเอง ทั้งหญิงทั้งชายหน้าที่ต่างกัน ผู้หญิงเนี่ย ถือว่า เป็นบุคคลที่ มีความสำคัญ ในชีวิตความเป็นอยู่ ที่จะทำให้ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ หรือว่าจะทำให้ครอบครัว ที่มันจะสงบเย็นได้ เพราะเรา ต้องดูหลักดีๆ ทุกคนแม้แต่ ที่เกิดมาเนี่ยเราต้องมีพ่อและมีแม่ หน้าที่ของพ่อ ก็คือ เป็นผู้ที่ ให้ความคุ้มครองป้องกัน หรือว่าหาทรัพย์มาสู่บ้านสู่ครอบครัว สตรีนั้นน่ะ นอกจาก จะเป็นผู้ที่ ตั้งครรภ์หรือว่า เพาะ บ่มเพาะลูกที่อยู่ในครรภ์แล้วนี่ ซึ่งมีความลำบาก ในส่วนของผู้หญิง นะ ตั้งแต่อยู่ในครรภ์เนี่ยต้องดูแล นะมันขาดความอิสระ นะฟังให้ดีนะ ผู้หญิงนี่ขาดความอิสระ นะความอิสระของผู้หญิงนั้นมีน้อย เพราะนอกจาก จะมีโรคส่วนตัวแล้วนี่ มีโรคของตัวเองแล้วนี่ ยังมาตั้งครรภ์อีกแล้วต้องอุ้มท้องอีก หลังจากคลอดแล้วนี่ ผู้หญิงต้องมานั่งเอาใจใส่ ลูกของตัวเอง ซึ่งความเป็นพ่อนี่คืออยู่ด้านนอก ถามว่าสำคัญไหมก็สำคัญเหมือนกัน แต่ว่าผู้หญิงนี่มีบทบาท ในการบ่มเพาะ ในการเลี้ยงดูมากกว่าผู้ชาย ความสำคัญผู้หญิงก็เลยในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของความดี ในเรื่องของความ ที่อยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืน ถึงได้เป็นบทบาทหน้าที่ของผู้หญิงอันนี้คือความดั้งเดิมความดั้งเดิมของคนที่เกิดมา จะเห็นได้ว่า ผู้ชายเนี่ยต้องออกไปหาทรัพย์หาข้าวของหรือว่าหาสิ่งอื่น เป็นวัฒนธรรม ดั้งเดิม แม้แต่ชาวฮินดูเองก็เหมือนกัน เขาจะไปหาทรัพย์มาสู่ครัวเรือน ผู้หญิงก็จะอยู่บ้านเฝ้าเรือนทำความสะอาดหรือว่าหน้าที่ของผู้หญิงนี่คือ คอยดูแลทุกสิ่งทุกอย่างในครัวเรือน นะฟังให้ดีนะตรงนี้นี่คือบทบาทหน้าที่ของสตรี ที่มีต่อครัวเรือน เพราะฉะนั้นสังคมเราจะดีหรือเลวเนี่ย มันอยู่ที่ผู้ให้การศึกษา ผู้ที่อบรม ให้กับลูกให้กับเด็กที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้ พ่อเป็นผู้คุ้มครองป้องกัน แม่ คำว่าแม่หรือว่าสตรี เป็นผู้ที่จะคอยดูแลประคับประคอง ลูก ให้น้ำให้นมป้อนข้าวป้อนน้ำดูแลสารพัดสิ่งทุกอย่าง ถ้าเราจะเป็นเหมือนสัตว์เดรัจฉานเราก็จะเห็นชัดเจนว่า สัตว์ตัวเมียหรือว่าความเป็นแม่แม่ลูกอ่อนเขาเรียกว่าแม่ลูกอ่อน เราดูที่แม่ลูกอ่อน คือแม่นี่ ยอมตายแทนลูกได้ ใช้ชีวิตเขาแลกลูกได้อันนี้แหละคือ ความยิ่งใหญ่แห่งความเป็นแม่หรือว่าเป็นสตรี ชีวิตนี่มีเมตตา มีความเอื้ออาทร ก็เหมือนโพธิสัตว์เหมือนพุทธะเลย เหมือนพระอรหันต์ของลูกเลย นี่คือเปรียบแม่นี่ เปรียบเหมือนพระอรหันต์ของลูก ทั้งพ่อทั้งแม่เนี่ยเปรียบเหมือนพระอรหันต์ของลูก เพราะฉะนั้นนี่ เราต้องให้ความสำคัญตรงนี้ให้มากขึ้น เราต้องดูดีๆนะ ว่า เพศสตรีนั้นน่ะ มันมีความละเอียดอ่อน มีความ อ่อนน้อมถ่อมตน แต่จิตใจนั้นแข็งแกร่ง ดูแลคนดูแลลูกของตัวเอง ให้อยู่ ให้เป็นคนดีได้นะฮะตรงนี้สำคัญนะครอบครัวจะอบอุ่นหรือไม่อบอุ่นมันอยู่ที่คำว่าแม่สำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นในโลกนี้นี่ถ้าพวกเราจะวิเคราะห์จริงๆเนี่ย วิเคราะห์ตามธรรมวิเคราะห์ตามธรรมชาติที่มันมีอยู่จริงๆเนี่ย ลำดับตั้งแต่ เรามีพระพุทธเจ้า เรามีพระธรรมมีพระสงฆ์ ถ้าเราจะเปรียบเทียบเนี่ย ความเป็นครอบครัว คือพุทธบริษัททั้งสี่ นะ หรือความเปรียบเทียบเป็นครอบครัวก็จริง อย่างเช่นพระพุทธเจ้านี่ เราก็ เปรียบเหมือนพ่อ คนหนึ่ง เปรียบเหมือนพ่อเราเป็นผู้ให้กำเนิด เกิดพระสงฆ์ขึ้น พระธรรมนั้นก็เปรียบเสมือนแม่เรา คือผู้ให้ปัญญา พระธรรมคำสั่งสอนนั้นน่ะ ก็เหมือนแม่เรา และพระสงฆ์นั้นก็เหมือนลูก เพราะว่าพ่อแม่ลูกคือนี่คือองค์กร ที่ครบ พระรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่คือความเป็นรัตนตรัยในพุทธศาสนาของเรา ลำดับขั้นหลังจากที่พระเจ้าของเราดับขันธปรินิพพานแล้วนี่ พุทธเจ้าก็ได้ฝากเอาไว้ ฝากพุทธบริษัทสี่เอาไว้ พุทธบริษัทสี่มีใคร มีภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา นี่คือความลำดับแห่งความสำคัญที่พระเจ้าของเราบัญญัติ พุทธบริษัทสี่เอาไว้ ก็คือ พระสงฆ์ ภิกษุภิกษุสงฆ์ภิกษุณี เพราะฉะนั้นนี่ ภิกษุสงฆ์นั้นก็เปรียบเหมือนพ่อเรา ภิกษุณีก็เปรียบเหมือนแม่เรานี่คือถ้าองค์กรพุทธตอนนี้พุทธบริษัท ครอบครัวของพุทธ ชาวพุทธ อุบาสก ก็เหมือนพี่ชาย อุบาสิกาก็เหมือนพี่สาวนี่ก็เหมือนลูกหญิงลูกชาย นี่ถ้าเราจะเปรียบเป็นองค์กร อุบาสกอุบาสิกาก็เหมือนเปรียบเหมือนลูกที่ต้องคอยเดินตาม ภิกษุภิกษุณี เพราะฉะนั้นบทบาทของภิกษุณีนี่ ถ้าชาวพุทธทั้งหลายยังไม่เข้าใจ ว่ามีความสำคัญอย่างไรนี่ก็ยากที่จะขยาย พุทธศาสตร์พุทธบริษัทให้ยั่งยืนได้ เพราะหน้าที่ของภิกษุณี หน้าที่หลักก็คือคอยดูแล อุบาสกอุบาสิกา ให้อยู่ในธรรมวินัยมากยิ่งขึ้น คอยบ่มคอยสอน อุบาสิกา หรือว่าอุบาสกอุบาสกที่ เป็นพุทธบริษัททั้งหลาย ให้เดินในทางที่ถูกต้อง เพราะภิกษุณีไม่มีสิทธิ์ที่ไปสอนภิกษุสงฆ์ พุทธเจ้าของเราตั้งกฎข้อห้ามเอาไว้ บทบาทหน้าที่ของภิกษุณีก็คือต้องคอยดูแล พุทธบริษัทดูแล อุบาสกอุบาสิกา หรือว่าภิกษุณีที่เดินตาม คือขัดเกลากิเลสตัวเองนี่พยายามพร่ำบ่มสอน ให้ภิกษุณีผู้เดินตามให้อุบาสกอุบาสิกา ที่ฝ่ายคฤหัสถ์ทั้งหลายนี่ ให้มีระเบียบให้มีวินัย เพราะภิกษุณีจะเป็นผู้สอนแล้วก็ถ่ายทอดได้ดีที่สุด นะเพราะความอ่อนน้อม ความเมตตาของผู้หญิงนั่นแหละ เพราะฉะนั้นมันจะได้นำมาซึ่งความสมบูรณ์ทั้งข้ออรรถข้อธรรมการบ่มสอนของภิกษุณีนั่น จะละเมียดละไมกว่าภิกษุสงฆ์ ดูดีๆนะตรงนี้ พระภิกษุสงฆ์ ช่วงนี้นี่ โลกวัชชะก็เยอะอะไรก็เยอะถูกติฉินนินทาถูกจับผิดเยอะ เพราะฉะนั้น มันจำเป็นอยู่ดี ที่เราจะขยายภิกษุณีขึ้นมา ให้มีโอกาส พระเจ้าท่านบัญญัติ พุทธบริษัทสี่นี่ ไม่ควรที่จะ ให้องค์การของภิกษุณีนี่จางคลายไปจากโลกของเรา เท่ากับเรา ตัด ข้อบัญญัติของพระองค์ไปทิ้งไป นี่คือลักษณะเราพิจารณานี่พิจารณาตามปัญญานะ เพราะว่าภิกษุสงฆ์นั่นน่ะ ที่จะถ่ายทอดธรรมนั่นน่ะ การที่เข้าสู่ คฤหัสถ์หรือว่าอุบาสกอุบาสิกานั้นน่ะ มันก็ค่อนข้าง ลำบาก โลกวัชชะ ถูกตำหนิติเตียนเยอะนะสูงมาก ล่อแหลม แต่ถ้าเราได้วงการของภิกษุณีนี่ มาคอยประคับประคองพุทธบริษัทเสียไว้ นอกจากจะเป็นเหมือนแม่บ้านแล้วคอยดูแลวัดวาอารามต่างๆให้สมบูรณ์แล้วนี่ เพราะภิกษุณีนี่การที่จะออกธุดงค์นั้นก็ลำบาก ฟังให้ดีนะ การไปสมบุกสมบันตามป่าตามเขานั้นก็ลำบากเพราะฉะนั้น บทบาทหน้าที่ของภิกษุณีหรือว่า ก็จะอยู่ในระดับของตามชุมชน ตามวัดวาอารามต่างๆที่มันมีความมั่นคง ที่มันปลอดภัย สมควรที่จะอยู่ในชุมชน คอยอบรมสั่งสอน อุบาสกอุบาสิกา ให้เข้าถึงธรรมอันเป็นแก่นธรรมที่แท้จริง ตามข้ออรรถข้อธรรมต่างๆพา อุบาสกอุบาสิกานี้ปฏิบัติ ซึ่งจะเห็นได้เด่นชัดว่า ถ้าผู้หญิงเป็นผู้นำแล้วนี่ในด้านการอบรมสั่งสอนนี่ คนก็จะติดตามเยอะ นะแต่ที่นี่ เราไม่เปิดโอกาส โอกาสมันมีน้อย โอกาสมีน้อยมาก เนี่ยมันก็เลยเป็นอุปสรรคในการถ่ายทอดเป็นอุปสรรคของพุทธบริษัทสี่ที่จะเข้าถึง บางทีบางครั้งนี่ มันอาจผิดเพี้ยนไป นะตาม ที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ คนยังไม่เข้าถึงแก่นธรรมที่แท้จริง เพราะอะไร ก็เพราะว่าเราไปมุ่งเน้นหลงลาภสักการะมากกว่าปัญญา พิจารณาให้ดีนะตัวนี้นะ เนี่ยแค่ที่เราจะเห็นได้เด่นชัดขึ้นเนี่ย แม้แต่ ภิกษุณีเนี่ยนะก็ อุบาสกอุบาสิกา นี่ก็คือเหมือนกับพ่อแม่แล้วก็ลูกหญิงชายนะ นี่คือความเป็นอยู่ของ <coughs> พุทธศาสนาของเรา ส่วนจำกัดลงมาอีกนะ ถ้าเราจะเปรียบเทียบ สถาบันขององค์พระมหากษัตริย์ก็เหมือนกันชาติความเป็นชาติไทยของเราก็เหมือนกัน ความเป็นชาติไทยของเรา นะเรามี องค์พระมหากษัตริย์ เรามีพระราชินี องค์พระมหากษัตริย์นั้นก็เหมือนพ่อเรา องค์พระราชินีเนี่ย ก็เหมือนแม่เรา พระสงฆ์นิกรทั้งหลายที่อยู่ในประเทศนี้ ก็เปรียบเหมือนลูก นี่ถ้าเรามองประเทศไทยเป็นครอบครัวเดียวกัน ซึ่งความจริงแล้ว ควรเป็นเช่นนี้ บ้านเมืองจะสงบได้นี่ มันต้องมอง บ้านเมืองเราเป็นเมืองเดียวกันเป็นครอบครัวเดียวกัน นี่คือหลักที่เราจะใช้ร่วมกัน องค์พระมหากษัตริย์นั้นก็เปรียบเหมือนพ่อ องค์พระราชินีนั้นเปรียบเหมือนแม่ อย่างเช่นที่ผ่านมารัชกาลที่9ของเรากับ องค์ พระราชินีนาถของเราพระอัยกาเจ้าของเรา เคียงบ่าเคียงไหล่กันสร้าง บ้านแปลงเมืองขึ้นมา ด้วย พระสติปัญญาของพระองค์ ทั้งพระชนชีพของพระองค์อันนี้คือว่าเหมือนพ่อแม่ที่คอยดูแลลูกตลอดเวลา นี่พระสงฆ์นิกรทั้งหลายก็อยู่เย็นเป็นสุขได้ เนี่ยถึงบอกว่า องค์พระมหากษัตริย์ก็เหมือนพ่อ พระราชินีก็เหมือนแม่ ถ้าเราจะเปรียบประเทศไทยของเรา ถ้าเรามองเช่นนี้ปุ๊บ มันจะทำให้ประเทศของเรานี่ สงบเย็นสบาย เพียงแต่หลักของประชาธิปไตยนั้น ก็คือเรา เลือกเป็น คนที่อยู่ในประเทศของเรานี่แหละที่เป็นพี่น้องกันนี่ ขึ้นมาเพื่อบริหารจัดการ แทนพ่อเรา นี่คือหลักประชาธิปไตยแท้จริงคือ สร้าง ประชาชนทั้งหลายนี่ ให้มีปัญญาขึ้นให้รู้บทบาทหน้าที่ของตัวเองใครล่ะ ก็คือแม่นั่นแหละ นี่ เป็นครู ครูทั้งหลายต้องเข้าใจบริบท ของความมั่นคงของชาติคือทุกคนต้องเกิดปัญญา ทุกคนต้องมีหน้าที่ ที่จะทำอะไรสนองคุณแผ่นดิน ดูดีนะถ้าเราเห็นว่าประเทศของเราเนี่ย มีองค์พระมหากษัตริย์เหมือนพ่อองค์พระราชินีเหมือนแม่ เราทุกคนที่อยู่ในผืนแผ่นดินนี้นี่ ก็เหมือนลูกของพระองค์ถ้าเราคิดได้มองได้ อย่างนี้นี่ แล้วเราก็เลือก พี่น้องของเรา ที่อยู่ ในชาติไทยนี่แหละ ขึ้นมาดูแลกันเองปกป้องกันเองคุ้มครองกันเองส่งเสริมกันเอง มีพลังสามัคคีกลมเกลียวปรองดองกันในชาตินี้ เหมือนพี่น้องเดียวกันท้องเดียวกัน อันนี้แหละความมั่นคงความยั่งยืนของประเทศของเรา หรือว่าหลักของประชาธิปไตยมันก็จะสมบูรณ์ทันที ดูดีๆนะตรงนี้พิจารณานะ ถ้าเราย่อลงมาอีก มันครอบครัวของเรา ที่เรามีพ่อมีแม่ เราที่เป็นลูกหญิงลูกชายนี่ ในครอบครัวนั้นก็เหมือนกัน แม่เราก็มีหน้าที่ดูแลเรา อบรมสั่งสอนเรา เนี่ยเราบอกผู้หญิงนี่สำคัญมาก พ่อออกไปหาทรัพย์หาอะไรต่างๆแล้วก็คอยคุ้มครองปกป้องลูกเอาไว้ ส่วน แม่นี่ก็จะคอยอบรมสั่งสอนคอยให้ข้าวให้น้ำต่างๆอันนี้แหละที่บอกว่ามีความสำคัญมาก ในครอบครัว นะ ในทั้งหมดทั้งมวลมันจะรวมกันเบ็ดเสร็จเป็นภาพรวมที่สวยงามมากเลยแม้แต่ในครอบครัวเรา ถ้าเราเห็นหลักอย่างนี้นี่ ถ้าทุกคนมีหน้าที่เข้าใจหน้าที่ของตัวเอง คือความเป็นลูกนี่ไม่ว่าเราจะเป็นลูกหญิงลูกชายของครอบครัวนี้ เราก็มีหน้าที่ กตัญญูรู้คุณทดแทนคุณพ่อแม่ของเรา เราเป็นพระสงฆ์นิกรที่อยู่ประเทศไทยนี่อยู่ในชาติไทยนี่ เราก็มีหน้าที่ ที่จะเคารพเชื่อฟัง และก็กตัญญูต่อแผ่นดินของเรา นะ เราเป็นพุทธบริษัท อยู่ในฐานะของพุทธบริษัท เราก็ควรที่จะมี เคารพเชื่อฟังและตอบแทน กตัญญูต่อ ภิกษุสงฆ์ภิกษุณีหรือว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นี่คือสิ่งที่เราควรทำสิ่งที่ควรรู้ควรเป็น ให้มันเกิดขึ้น อภิจารณานะนี่คือระบบของปัญญาของคนแต่ควรมีควรรู้ ควรประพฤติเพราะมันเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดเลิศที่สุด ตอนนี้วงการสตรีทั้งหลายเนี่ยก็มาออกมานะ เพื่อที่จะทำงานอย่างนี้ เนี่ยเขาต้องให้ความสำคัญของสตรี ที่จะพากันเผยแผ่ในรูปแบบนี้ ให้เข้าใจหลัก ความเป็นจริง เนี่ยที่เราจะอยู่ร่วมกันในโลกนี้ อย่างสมบูรณ์ มันต้องเกื้อกูลกันมันโลกใบนี้นี่ เราต้องทนุถนอมเอาไว้ ไม่ควรเข็นฆ่าล้างผลาญกัน ถ้าเรามองโลกนี้นี่ เราเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมด นะ เนี่ยเราในโลกนี้แหละทุกคนน่ะรู้ว่าเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมด หยุดการเบียดเบียนกันนี่โลกของเราก็จะสู่ความสวยงาม ความศรีวิไลก็จะเกิดขึ้นทันที นะเนี่ยเพราะว่ายุคใหม่จะเกิดขึ้นถ้าเราเห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้ เราก็จะไม่ขัดแย้งไม่เก่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน เพราะอะไร เกิดขึ้นมาเนี่ยมันเกิดยาก การเกิดเป็นมนุษย์นั้นยากมาก นะ ยากต้องดิ้นรนต้องสารพัดนะ มีความยุ่งยาก เกิดมาแล้วเนี่ยเราควรเข้าใจ และควรปฏิบัติให้ถึง นะเป้าหมายของเรา คือนิพพาน หรือออกจากทุกข์ ถ้าเรายัง จมปากอยู่กับกองทุกข์เนี่ย เราก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดไม่จบไม่สิ้นเราก็ต้องเดือดร้อนอย่างนี้ตลอด เกิดมาทุกทีก็มีทุกข์ตลอดไปนะไม่มีเกิดชาติไหนไม่มีทุกข์ไม่มี เพราะเราจะอยู่ร่วมกันอย่างนี้ตลอดไปเห็นไหมล่ะ นอกจากเราจะเดินทางเข้าสู่นิพพาน นั่นแหละถ้าเข้าสู่นิพพานแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะจบ นะเพราะฉะนั้นถ้าโลกเราเนี่ยตอนนี้ถ้าสมมติทั้งหลายเนี่ยถ้าโลกเราเนี่ย ขณะที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ถ้าเราเข้าใจว่าเราจะดูแลโลกของเราอย่างไร ไม่ได้แสวงหาโลกใหม่อยู่ เราก็มาช่วยกันทนุบำรุงถนอม โลกใบนี้เอาไว้ หยุดการเข็นฆ่าล้างผลาญ หยุดก่อสงคราม นะหันมาความสามัคคีปองดองกลมเกลียวกันรักษาโลกของเราเอาไว้ นะ เหมือนที่เนี่ยองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ของเรามองว่าน้ำเอ่ยป่าเอ่ยพระราชินีก็เป็นป่าอย่างเงี้ย คือทั้งป่าทั้งหมดนะก็จะมีความอุดมสมบูรณ์มันก็เกื้อกูลโลกของเราอยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็ปลอดภัย สัตว์โลกทั้งหลายเทวดาทั้งหลายก็จะอยู่ร่วมกัน มนุษย์ทั้งหลายก็จะอยู่เย็นเป็นสุขตลอดไปนี่คำว่ายุคศรีวิไลก็จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นบทบาทหน้าที่ของสตรีก็ต้องมีหน้าที่ที่คอยดูแลคอยอบรม เห็นไหมความสำคัญมันมีจริง ความเสมอภาคมันอยู่ที่ไหน มันอยู่ที่ว่าศีลที่เท่ากัน ศีลเท่ากัน ธรรมเท่ากัน นั่นแหละ ถ้าเข้าสู่นิพพานแล้วมันไม่มีหญิงไม่มีชายตั้งแต่พรหมโลกขึ้นไปนี่ หญิงชายไม่มี นะเขาว่าเสมอกันที่พรหมจรรย์ เรามารักษาศีลร่วมกัน ความบริสุทธิ์แห่งจิตของเราคือพรหมจรรย์นั่นเอง นะดูดีๆนะตรงนี้นั่นแหละจะยกระดับไม่มีหญิงไม่มีชายต่อไปก็คือพรหมจรรย์เท่านั้นเองไม่เบียดเบียน ซึ่งกันและกันนะ ก็ วันนี้ เอาแค่นี้ นะเพราะว่าเราต้องมีอะไรจะถามอีก ก็เอาระดับนี้ก่อน นะ